สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผมเช้าวันนี้วันที่สี่ครับสี่พฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ มาที่สวนครับเพื่อที่จะมาขุดหน่อกล้วยครับ เป็นพันธุ์กล้วยครับว่าจะไป แบ่งปันนะครับวันนี้จะไปอำเภอชุมพลบุรีนะครับจังหวัดสุรินทร์ไปเยี่ยม น้อง smart farmer คนหนึ่งนะครับของจังหวัดสุรินทร์ นะครับก็อ้อมฮักอินซีนะครับชื่อใน Facebook ของน้องนะครับอันนี้จะเป็นกล้วยหอมคาเวนดิชครับที่ไม่ได้สวยมากนะครับอันนี้คือให้ดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่ จริงๆมีไม่เยอะครับมีเพียงแค่ไม่กี่ต้นนะครับแต่ผมก็พยายามที่จะ เก็บพันธุ์แล้วก็แบ่งปันพันธุ์ไว้ให้กับเพื่อนพี่น้องเกษตรกรที่แวะมาเยี่ยม นะครับแล้วก็เนี่ยครับบางครั้งเวลาเราไปนั่นไปนี่เราก็จะเอา พันธุ์ที่เรามีนะครับไปแบ่งปันนะครับ อันนี้ต้นไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่เราจะขุดแล้วกันนะครับ เห็นมันแตกครับ ผมไม่ได้อยู่บ้านวันสองวันนะครับมันสุกมันแตกแล้วเดี๋ยวคงจะต้องมา ตัดครับ ตัดแล้วก็บ่มไว้เดี๋ยวเราไปดู หน่อที่เราจะขุดครับอันนี้คือ มันยังเล็กอยู่นะครับหมายความว่า ต้นของเขา ยังมี ลูกน้อยอยู่เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทางด้านนี้กัน นะครับที่ตัดไปแล้ว อ่าก็น่าจะเป็น ตัวนี้เลยครับ นี่ครับ น่าจะได้ หน่อสองหน่ออยู่เพื่อที่จะเอาไปฝากน้องนะครับตรงนี้ผมทำเป็นค้างของ เสาวรสนะครับทำแบบบ้านๆครับไม่ได้สวยงามอะไรนะครับ ตามที่เห็นเลย โอเคนะฮะเดี๋ยวต้องขุดไปฝากเขาสักหน่อย ดูไปดูมาผมว่าน่าจะมาทางนี้น่าจะ work กว่ามั้งครับ นี่ครับ กอนี้ไหม นี่ครับตรงนี้เลยนะครับ น่าจะขุดง่ายดูจากลักษณะแล้วน่าจะขุดง่ายกว่านะครับ เวลาที่ได้หญ้าเนี่ยก็จะเอามาใส่บริเวณ โคนกล้วยแบบนี้แหละนะครับ อย่างน้อยๆก็จะเป็น ตัวที่ กันวัชพืชขึ้นมาครับเวลามันขึ้นมามันก็อย่างน้อยก็จะช้าหน่อยและที่สำคัญที่สุดพอมันย่อยสลายพวกหญ้าพวกอะไรก็จะกลายไปเป็น ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีไม่เยอะครับเวลาที่ ผมไปเยี่ยมใครส่วนใหญ่ก็จะมี ไปฝากกันอย่างนี้แหละครับ การที่เรามีของไปฝากโอ้โห โดนหัวมันครับใหญ่เลย โอ้โห นี่ครับขุดกล้วยแล้วเจอมัน ใหญ่ซะด้วย มีไม่เยอะครับ แต่อย่างน้อยๆเราก็ไปแบ่งปันให้คนอื่นเขาปลูกแล้วมันก็จะ มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่กับเรามันก็แค่นี้แหละนะครับเราต้องแบ่งปันนะครับเกษตรสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับใน ผมไม่แน่ใจว่าขั้นที่เท่าไหร่แต่มันก็จะมีขั้นหนึ่งในเรื่องของการที่จะ แบ่งปันอยู่นะครับสร้างเครือข่ายนะครับ เหมือนจะต้องใช้เสียมงัดครับ โอ้ ลึกเลยครับ ขุดยากเลยนะครับเนี่ย มาแล้วครับ โอ้ ของฝากของเรา สำหรับคนที่มีหัวใจเกษตรครับเนี่ยสังเกตดูนะครับว่าดินมันจะดำนะครับ อันนี้คือ เกิดจากการใช้ แกลบดำแล้วก็เปลือกมันนะครับรองพื้นก่อน นะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า ทำไม ปลูกกล้วยถึงแม้จะเป็นช่วงฤดูแล้ง ทำไมถึงสวยจังนะครับ โอ้อันนี้ก็มันครับ โอ้โห หัวใหญ่เลยครับ เบลอเบล่าเลยสองหัวแล้ว ได้แล้วนะครับ กล้วยหอมคาเวนดิชครับเป็นหอมเขียว โอเคครับผม เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอไป ดูที่บ้านน้องแล้วกันครับ